ย้อนกลับไปเมื่อ 20 ปีก่อน ณ จุดเริ่มต้นของวันที่โลกอวสาน ฮิโรชิกระเสือกกระสนพยายามออกจากอาคารที่ใกล้จะถล่มลงมา รอบตัวของเขาขณะนี้คือห้องควบคุมที่ถูกทำลายพินาศและเพื่อนๆที่ล้มตาย เขาพบเพื่อนผู้หญิงอีกคนที่รอดชีวิตแต่อยู่ในสภาพที่ได้รับบาดเจ็บ เขาหิ้วแขนเพื่อพยุงพาเธอออกจากอาคาร ก่อนที่ทั้งสองจะพบเห็นภาพของเมืองที่ถูกทำลายอย่างน่าสะพรึง โดยสิ่งมีชีวิตที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าคือมังกรยักษ์ manda และข่าวร้ายก็คือดูเหมือนว่ามันจะเห็นทั้งคู่เช่นกัน ฮิโรชิพยายามใช้กระแสจิตกับเจ้า manda ที่เคลื่อนที่เข้ามาหาทั้งสองคนอย่างมุ่งร้าย แต่ดูท่าจะไม่เป็นผล เพราะตอนนี้มันกลับเข้าใกล้ทั้งคู่มากขึ้นเรื่อยๆ คิงกิโดร่ากลับล่อนลงมาจัดการกับ manda ซะก่อน มันถูกเจ้ามังกรสามหัวคว้าตัวขึ้นไปกลางอากาศ แล้วจึงละเลงลำแสง Gravity Beam ช็อตร่างของมันซะจนชักดิ้นชักงอ ลำแสงปริศนาถูกยิงจากอีกทาง ทะลุปีกของกิโดร่ากลายเป็นรู และไคจูที่สอยมันตกลงมากระแทกกับพื้นเบื้องล่างก็คือแบทรา มังกรสามหัวและเจ้าผีเสื้อแห่งความมืดเข้าเผชิญหน้ากัน ก่อนที่ต่างฝ่ายจะสาดพลังเข้าปะทะกันอย่างดุเดือด การต่อสู้กันของสองสัตว์ประหลาดยักษ์ทำให้เพื่อนของฮิโรชิเสียชีวิตจากเศษซากของอาคารที่ถล่มลงมาทับร่าง ฮิโรชิได้เพียงแต่โทษตัวเอง หรือการที่เขามีชีวิตรอดและเห็นทุกคนที่ห่วงใยต้องตายจาก อาจจะเป็นการชดใช้กรรมของเขาอย่างนั้นเหรอ ทันใดนั้นฮิโรชิก็ถูกดึงสติกลับมายังเหตุการณ์ปัจจุบันอีกครั้ง ชายชราและหลานๆรวมไปถึงชาวบ้านคนอื่น ต่างหลบซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางซากปรักหักพัง ในขณะที่สองอสูรยักษ์ยังคงต่อสู้กันอย่างบ้าคลั่ง มอธราพยายามใช้พลังของมันในการสยบก็อดซิลล่าให้อยู่กับที่ แต่กลับถูกก็อดซิลล่าฟาดหางเต็มแรง เหล่ามนุษย์ตัวจอยได้แต่เพียงเฝ้ามองการต่อสู้กันของสองอสูรยักษ์ อาราตะกล่าวว่าเขาเคยได้ยินแค่เรื่องเล่าต่างๆเกี่ยวกับการต่อสู้ของเหล่าเทพแต่เขาไม่เคยนึกไม่เคยฝันเลยว่าจะได้เห็นมันในระยะใกล้ขนาดนี้มาก่อนฮิโรชิได้แต่บอกหลานชายว่างั้นก็อวยพรอย่าให้พวกมันเข้าใกล้มามากกว่านี้แล้วกันเขาได้แต่หวังว่า mothra จะสามารถขับไล่ก็อดซิลล่าออกไปได้ เขาพูดย้ำอีกครั้งว่าต้นเหตุที่พวกมันต่อสู้กันมาจากเจ้าบิโอลันเต้น้อยตัวนี้นั่นเองมอธร่าต้องการที่จะปกป้องมันแต่ทว่าก็อดซิลล่ากลับต้องการกำจัดมันทิ้งก็อดซิลล่าไม่ต้องการให้โลกกลับมาเจริญรุ่งเรืองอีกครั้งเพราะมันยังคงโกรธแค้นในสิ่งที่มนุษย์ได้ก่อเอาไว้ เขานำพาอาราตะและชิโอริหนีไปให้ไกลจากบริเวณนี้เพื่อนำพาอันตรายออกไปให้ไกลจากชาวบ้านคนอื่นให้ได้มากที่สุดแต่คำพูดของชายชราได้สร้างความสงสัยแก่วัยรุ่นทั้งสองอาราตะที่เดินตามคุณปู่ได้ตะโกนถามว่าที่คุณปู่พูดมันหมายความว่าอะไรมนุษย์เคยทำอะไรเอาไว้ถึงทำให้ก็อดซิลล่าต้องเคียดแค้นถึงขนาดนั้น และนั่นก็ถึงเวลาที่ฮิโรชิจะเล่าวีรกรรมในอดีตที่เขาไม่เคยเล่าให้ใครฟังมาก่อนเพียงเพราะว่าเขารู้สึกอับอายเกินกว่าจะนึกถึง ในอดีตนั้นครั้งแล้วครั้งเล่าที่พวกไคจูโจมตีมนุษย์และครั้งแล้วครั้งเล่าที่มนุษย์หาทางหยุดยั้งพวกมันแต่การตอบโต้กลับไม่เคยเป็นผล มนุษยชาติเคยสร้างอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ร้ายกาจมาเพื่อต่อสู้กับเหล่าไคจู แต่ไม่ว่าพวกเขาจะพยายามขับไล่พวกมันบ่อยแค่ไหนพวกมันก็มักจะกลับมาเสมอ ดังนั้นแผนการรับมือรูปแบบใหม่จึงถูกพัฒนาเพื่อใช้งานจริงผู้ที่มีความสามารถในการใช้พลังจิตได้อย่างทรงพลังได้ถูกรับเลือกให้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการนี้และคุณปู่ฮิโรชิในสมัยนั้นก็เป็นหนึ่งในสมาชิกที่ถูกรับเลือกความสามารถพิเศษของพวกเขาคือการรวมกระแสจิตและทำการแผ่กระจายออกไปเมื่อร่วมมือพร้อมกันพวกเขาสามารถเข้าถึงจิตของสัตว์ประหลาดยักษ์ได้จุดประสงค์คือการทำให้พวกมันเชื่องลงกว่าเดิมและเพื่อควบคุมพวกมันให้อยู่ในทิศทางที่พวกเขาต้องการแน่นอนว่าในช่วงแรกทุกอย่างก็ดูผ่านไปได้ด้วยดีแต่เมื่อพวกเขาเริ่มผลักดันมันหนักข้อเกินไปจากการชักจูงควบคุมพวกมันกลับปลดปล่อยความโกรธเกรี้ยวอันแสนบ้าคลั่งออกมาแทน เหล่าไคจูยักษ์ออกอาละวาดในเวลาพร้อมกันสร้างความวินาศสันตโรทั้งเข่นฆ่ากันเองและทำลายทุกอย่างที่ขวางหน้า และฮิโรชิคือหนึ่งในผู้ที่มีส่วนร่วม ที่ทำให้เกิดสงครามใหญ่ของพวกสัตว์ประหลาด เมื่ออาราตะได้ยินเรื่องราวทั้งหมดเขาก็เดือดจัดเมื่อรู้ว่าต้นเหตุที่นำพามาซึ่งหายนะ และทำลายโลกจนพังพินาศทำให้ชีวิตมนุษย์ทุกคนต้องอยู่กันอย่างรันทดอย่างทุกวันนี้กลับมีต้นตอมาจากคนใกล้ตัวอย่างคุณปู่ของเขาเองถึงแม้ชิโอริจะห้ามไม่ให้เขาด่าทอคุณปู่แค่ไหนอาราตะที่กำลังโมโหก็ไม่ฟังเหตุผลอีกต่อไปแล้วนี่เธอลองมองไปรอบๆตัวสิพวกเราอาศัยอยู่ในเศษซากของโลกที่เกิดจากการกระทำของเขานะฮิโรชิมองหลานชายเดินทิ้งห่างออกไปด้วยสายตาอันเศร้าสลดชิโอริได้แต่ปลอบใจชายชราว่าอย่าเป็นห่วงไปเลยอาราตะเขาก็นิสัยหัวร้อนง่ายแบบนี้แหละเดี๋ยวพอเขารู้สึกดีขึ้นเขาก็กลับมาหาพวกเราเอง ฮิโรชิคุณก็พูดเองนี่คุณควบคุมสิ่งที่พวกสัตว์ประหลาดทำไม่ได้หรอกและการที่ก็อดซิลล่าเลือกจะกลับมาโจมตีเพราะว่าเจ้าตัวเล็กนี่บางทีฉันก็อาจจะมีส่วนรับผิดชอบด้วยเหมือนกันนะ ฮิโรชิหันมากล่าวกับเธอว่าเขาใช้ชีวิตแบกรับความรู้สึกผิดแบบนี้มานานหลายปีแล้วและเมื่อในตอนนี้พวกไคจูได้กลับมาอีกครั้งมันก็ทำให้เขามั่นใจได้ว่าการให้อภัยน่ะมันไม่มีอยู่หรอกนะ ประโยคนี้ย้ำว่าฮิโรชิใช้ชีวิตอยู่ด้วยความมืดมนแค่ไหน ทางด้านของสองอสูรยักษ์ มอธราบินหลบลำแสงของก็อดซิลล่าขึ้นฟ้าแล้วทะยานลงมาพร้อมกับปล่อยลำแสงเข้าช็อตหน้าอกของเจ้าอสูรนิวเคลียร์ ทว่าขณะที่ก็อดซิลล่ากำลังล้มลงมอธรากลับพลาดท่าถูกลำแสงโจมตีเข้าที่ปีกของมันจนกลายเป็นรูโหว่ เจ้าผีเสื้อล้มหมดสภาพบนพื้นพร้อมปีกที่ติดไฟลุกท่วม ฮิโรชิสัมผัสได้จากเสียงที่ดังสั่นสะเทือนจากด้านหลังดูเหมือนว่าก็อดซิลล่าจะใกล้เข้ามาเรื่อยๆนั่นหมายความว่ามอธราอาจจะพ่ายแพ้ไปแล้ว จู่ๆเจ้าบิโอลันเต้ตัวน้อยที่อยู่ในอ้อมแขนของชิโอริก็อาปากส่งเสียงร้องออกมาอีกครั้งหรือนี่มันอาจจะกำลังเติบโตอีกครั้งหรือเปล่า อาราตะที่เคยอยู่ในคณะสำรวจแถมเพิ่งจะโกรธคุณปู่มาก็เลยเดินนำดูลาดเลาไปสักไกลเขาตะโกนเรียกทั้งสองคนให้ตามเขาผ่านสิ่งก่อสร้างจากโลกใบเก่าที่เคยเป็นสะพาน แต่ในระหว่างนั้นเองที่ความกลัวและความรู้สึกผิดที่ท่วมท้นได้เข้าครอบงำจิตใจของฮิโรชิอีกครั้ง เลือดกำเดาไหลออกจากจมูกของชายชราหนุ่มสาวทั้งสองคนรีบวิ่งเข้ามาดูอาการก่อนที่ชายชราจะล้มเข่าทรุดลงที่ริมแม่น้ำเขาเริ่มพร่ำเพ้อถึงบางอย่างที่กำลังมาเยือน ปีศาจของฉัน ปีศาจของฉันกำลังมาแล้ว ใต้แม่น้ำเกิดฟองอากาศเดือดพล่านราวกับกำลังถูกต้มและแล้วปีศาจของฮิโรชิก็ได้ผุดขึ้นมาจากผิวน้ำ destoroyah ได้มาถึงแล้ว เจ้าอสุรกายสีชาดก้าวเท้าขึ้นมาบนชายฝั่งพร้อมควันที่พวยพุ่งจากตามร่างกายฮิโรชิเกิดคำพูดในหัวมากมายที่กล่าวโทษตัวเองซ้ำไปซ้ำมาเขากำลังทำลายโลกใบนี้เป็นครั้งที่สองหรือเปล่า อย่างดีที่หลานชายของเขามาช่วยดึงให้ชายแก่ได้สติกลับคืนมาเร็วเข้าพวกเราต้องรีบไปหาที่ปลอดภัยพวกเราต้องปกป้องบิโอเลนเต้นะอย่าลืมสิทั้ง3คนเห็นชาวบ้านกลุ่มหนึ่งที่รอดชีวิตจากฝูงแมลงปอยักษ์วิ่งหนีออกมาใกล้ๆกัน อาราตะตะโกนเตือนให้พวกเขารีบหนีไปซ่อนตัวทว่าฮิโรชิผู้สิ้นหวังได้บอกว่าพวกเขาคงวิ่งหนีไปไหนได้ไม่ไกลพวกเราไม่เคยหนีเร็วพอทุกอย่างมันสายเกินไปแล้ว เขากล่าวคำพูดทั้งหมดออกมาราวกับยอมรับชะตากรรมที่กำลังจะเกิดขึ้น destoroyah มองเห็นมนุษย์ที่วิ่งหนีเข้าไปหลบซ่อนในป่า มันได้เปลี่ยนร่างตัวเองให้กลายเป็น destoroyah ขนาดเล็กจำนวนมากมายวิ่งยัวเยียออกไล่ล่าพวกเขาเข้าไปในป่าเหล่าชาวบ้านผู้โชคร้ายกลายเป็นเหยื่อสังเวยชีวิตไปทีละคน ทางด้านของกลุ่มฮิโรชิที่วิ่งเข้าไปในป่าได้สักระยะหนึ่ง พวกเขาจำเป็นต้องหยุดพักหายใจฮิโรชิพยายามบอกพวกเขาว่าได้โปรดอย่าหยุดรอเขาเลยทิ้งเขาไว้ตรงนี้เรารีบไปซะเถอะ อาราตะที่ก่อนหน้านี้ยังคงโกรธฮิโรชิจากเรื่องราวในอดีตที่เล่าออกมาตอนนี้เขาได้ลดโทสะลงและพยายามปลอบใจคุณปู่ของเขาแทนผมรู้ว่าคุณปู่รู้สึกผิดกับเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นปู่รู้สึกว่าตัวเองมีส่วนต้องรับผิดชอบทั้งเรื่องภัยพิบัติทั้งเรื่องสัตว์ประหลาดแต่ผมคิดผิดไปแล้วคนคนเดียวไม่น่าจะมีส่วนในการทำลายล้างมากขนาดนั้นฟังนะครับมันไม่ใช่ความผิดของปู่เลยอย่าแบกรับความรู้สึกนี้เอาไว้เลย ฮิโรชิได้ยินแบบนั้นก็ได้เพียงพูดด้วยน้ำเสียงที่สำนึกผิด ว่าถึงแม้คนคนเดียวอาจจะไม่สามารถทำอะไรได้มากอย่างที่หลานเขาว่าแต่อย่างน้อยตัวเขายังช่วยสวดภาวนาได้ ชายชราที่ก่อนหน้านี้มองผู้คนที่กราบไหว้สัตว์ประหลาดเป็นเรื่องงมงายไร้สาระแต่ณวินาทีนี้เขากลับคุกเข่าลงพนมมือและอ้อนวอนถึงสัตว์ประหลาดซะเอง เขาภาวนาอ้อนวอนถึงก็อดซิลล่าบอกว่าถึงแม้ตัวเขาจะไม่ได้สวดภาวนาถึงมันบ่อยนักแต่ทุกครั้งที่ทำเขามักจะขอร้องไม่ให้ก็อดซิลล่ากลับมาแต่เพียงแค่ครั้งนี้เท่านั้น ที่เขาจะขอร้องให้ก็อดซิลล่าช่วยเหลือพวกเขาด้วย ฉันรู้อยู่แก่ใจว่าแกยังโกรธแค้นพวกเราแต่ถ้าแกช่วยชีวิตเราช่วยกอบกู้โลกใบนี้พวกเราจะทำให้มันดีขึ้นกว่าเดิมนะฉันสัญญาว่าครั้งนี้พวกเราจะทำให้มันถูกต้องเอง เดสโตรยาตัวหนึ่งพบเข้ากับพวกเขาจนได้ ชายแก่ผลักหนุ่มสาวทั้งสองคนให้รีบหนีไปแต่นั่นก็สายเกินไป ฮิโรชิถูกขาของเจ้าวสุรกายแทงเข้าที่ด้านหลังคุณปูมันสะบัดร่างของชายชราล้มลงกับพื้นขณะที่ในปากของเขายังคงพึมพำสวดอ้อนวอน เราจะทำให้ดีกว่าเดิม ก่อนที่ชิโอริและอาราตะกำลังจะกลายเป็นเหยื่อรายต่อไป ทันใดนั้นก็เกิดเสียงพื้นดังสั่นสะเทือน ก็อดซิลล่าเหยียบย่ำเข้ามาถึงในเขตป่าร้างการมาถึงของเจ้าราชันแห่ง monster ทำให้เดสโตรยาผละถอยจากทั้ง3คนเพื่อกลับไปรวมร่างเป็นไคจูขนาดใหญ่ระหว่างที่อาราตะและชิโอริเฝ้ามองชายชราที่อยู่ในอาการบาดเจ็บสาหัสดวงจิตของฮิโรชิก็ยังคงคร่ำครวญอยู่ภายในใจ ก็อดซิลล่าได้ยินคำสวดของฉันอย่างนั้นเหรอ หรือว่ามันจะสัมผัสได้ถึงจิตของฉัน หรือมันก็แค่รู้สึกได้ถึงไคจูอีกตัวที่มันต้องต่อสู้กันนะ ช่างมันเถอะจะเหตุผลอะไรไม่สำคัญอีกแล้วล่ะ เพราะว่าตอนนี้มันช่วยชีวิตพวกเราไว้หรือถ้าพูดให้ถูกอย่างน้อยมันก็ช่วยชีวิตของอาราตะกับชิโอริเอาไว้ เดสโตรยาขนาดเล็กวิ่งกรูเข้าไปรวมร่าง เปลี่ยนกลายเป็นร่างบินทะยานออกมาจากกลุ่มควัน ก็อดซิลล่าก้มหัวหลบได้ทันแต่กลับถูกหางของมันคว้าเอาไว้ที่ต้นคอแล้วจับมันลากไถลไปบนพื้น เดสโตรยาอาศัยจังหวะที่ก็อดซิลล่ากำลังยืนขึ้น วิ่งโฉบเข้ามาใช้เขาฟันเข้าที่ด้านหลังอีกทั้งยังหลบลำแสงนิวเคลียร์ได้อย่างรวดเร็วเจ้าปีศาจนั่นมันแข็งแกร่งเกินไปแล้วมันจะฆ่าก็อดซิลล่าตายแน่ๆชิโอริปีนขึ้นต้นไม้ไปสังเกตการต่อสู้ของทั้งสองยักษ์ฮิโรชิที่ได้ยินแบบนั้นจึงได้แต่พูดสั่งเสียว่าไม่ว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะพวกหลานทั้งสองคนต้องรีบหนีไปนำบิโอลันเต้ไปให้ไกลจากที่นี่เท่าที่จะทำได้ถ้าหากก็อดซิลล่าต้องการจะถอนรากถอนโคนไม่ให้โลกใบนี้กลับมาคืนชีพมันจะต้องตามล่าเศษเสี้ยวของบิโอลันเต้อย่างแน่นอน ทว่าพวกเขากลับไม่ได้สังเกตเลยว่าชิ้นส่วนของเจ้าบิโอลันเต้ตัวน้อยที่พวกเขาทำหล่นไปเริ่มฝังรากลงกับพื้นดินแล้ว จังหวะนั่นเองที่ชิโอริสังเกตเห็นบางอย่างไคจูอีกตัวกำลังมา มอธร่ายังไม่ตาย ไคจูผีเสื้อยักษ์ที่ได้รับบาดเจ็บหนักความจริงแล้วยังไม่ได้ถูกก็อดซิลล่าสังหารไปตอนนี้มันสยายปีกบินมาเป็นฝ่ายช่วยก็อดซิลล่า เมื่อถูกลำแสงของมอธร่ายิงร่วงกลางอากาศ บังคับให้มันต้องเปลี่ยนร่างกลับเป็นร่างสมบูรณ์อีกครั้ง ทว่ามอธร่าผู้น่าสงสารกลับถูกลำแสงออกซิเจน destoroyah ทำลายร่างของมันจนแหลกสลาย ผงละอองของมอธร่าฟุ้งกระจายไปทั่วบริเวณ ก็อดซิลล่าอาศัยจังหวะช่องโหว่นี้เองพ่นลำแสง Atomic Breath อัดเข้าที่ด้านหลังหัวของมันจนล้มหน้าคว่ำ แต่ยังไม่ทันจะได้ลุกกลับขึ้นมายืน เถาวัลย์ขนาดยักษ์จำนวนมากมายได้ผุดขึ้นมาจากพื้นดินเลื้อยรัดพันเกี่ยวไปทั่วทั้งร่างตรึงเดสโตรย่าทั้งแขนและขาแม้กระทั่งปีกจนมันขยับเขยื้อนไปไหนไม่ได้ เปิดโอกาสให้ก็อดซิลล่าชาร์จลำแสง Spiral Heat Ray พลังลำแสงสีส้มแดงเข้าใส่หัวของเดสโตรย่าในระยะประชิดสังหารมันในทันที หลังจากคำรามอย่างชัยชนะก็อดซิลล่าหันหน้าไปแลมองซากเมืองซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นมหานครโตเกียว แต่ในขณะนี้กำลังถูกปกคลุมโดยเถาวัลย์และลำต้นของบิโอลันเต้ที่ค่อยๆฟื้นฟูกลับมาอีกครั้ง เจ้าราชันแห่งสัตว์ประหลาดปล่อยเจ้าต้นไม้อสูรไปและเลือกที่จะเดินกลับถิ่นฐานไปยังท้องทะเล ในโลกยุคโบราณมนุษย์เลือกที่จะสังเวยชีวิตของคนกันเองเพื่อเอาใจเทพเจ้า การถวายเหล่านั้นถูกทำเพื่อความหวังที่จะได้ผลผลิตที่ดีในไร่นาเพื่อที่จะได้ความสงบสุขและเพื่อโชคลาภ แต่เหล่าเทพจะยอมรับฟังคำขอหรือไม่หรือว่าแท้จริงแล้วพวกเขาได้ละเลยความทุกข์ของเหล่ามนุษย์ไปนานแล้ว ทั้งเรื่องโชคลาภสุขภาพและการเกิดใหม่ สิ่งที่มนุษย์ต่างเรียกร้องอ้อนวอนขอเหล่านี้อาจต้องปล่อยให้เป็นไปตามโชคชะตา แต่บางคราคำอธิษฐานของมนุษย์จะได้รับคำตอบ เมื่อการเสียสละถูกยอมรับจากเหล่าเทพ ที่กล่าวไปทั้งหมดนี้ก็คือความคิดของชายแก่ฮิโรชิครับ ที่ในมุมมองของเขามองพวกไคจูเป็นเหมือนสัตว์ป่ามาตลอด ความเชื่อของเขาอาจจะเปลี่ยนไปในช่วงนาทีสุดท้ายของชีวิต เขาอาจจะมองว่าการตายของเขาเป็นเหมือนการแลกเปลี่ยนแบบเดียวกับที่มนุษย์ถวายชีวิตให้กับเทพเจ้าในสมัยโบราณ และความบาดหมางในใจระหว่างเขากับก็อดซิลล่าได้ถูกสะสางเป็นที่เรียบร้อย ชิโอริเดินเข้ามาหาอาราตะที่กำลังกุมมือคุณปู่ซึ่งหายใจโรยรินอยู่บนพื้น biollante ช่วยชีวิตก็อดซิลล่าเอาไว้ แล้วก็อดซิลล่าก็ไว้ชีวิต biollante ด้วย ฉันเข้าใจว่าก็อดซิลล่ามาเพื่อทำให้โลกไม่ฟื้นคืนกลับไปแบบเดิมซะอีก ฮิโรชิยิ้มออกมาและกล่าวทิ้งท้ายก่อนที่จะหมดลมหายใจ ในขณะที่อาราตะร้องไห้จากความสูญเสียคุณปู่อย่างเศร้าสลด โดยมีชิโอริปลอบประโลมเขาอยู่เคียงข้าง ก่อนจากไปฮิโรชิได้กล่าวไว้ว่า
ใครจะไปรู้กันล่ะ ว่าพวกเทพเจ้าต้องการอะไรกันแน่ หรือพวกเราอาจจะโง่เขลาเองที่เป็นฝ่ายคิดว่าพวกเราจะสามารถทำความเข้าใจความคิดของพวกมันได้ บางทีก็อดซิลล่าเองก็อาจจะแค่เหนื่อยล้าจากการต่อสู้แล้วก็ได้ หรือบางทีมันก็อาจจะเพิ่งตระหนักได้ว่า ความโกรธแค้นของมันได้ยืดเยื้อเกินกว่าพวกมนุษย์อันโง่เขลา ที่เป็นต้นเหตุแห่งความเกลียดชังของมันแต่แรกซะอีก หรือบางทีมันอาจรู้ว่า ไม่ว่าภัยพิบัติจะรุนแรงแค่ไหน และไม่ว่าความตายจะมาเยือนมากเพียงใด การกำเนิดใหม่ ย่อมตามมาเสมอ